สวัสดีจ้ากับวันที่อากาศค่อนข้างร้อนเลยนะ เอ่อ ประมาณ สามสิบห้า องศา วันนี้ขอมา พูดถึง Sony Reon Pocket ห้า หลังจากที่ใช้มานาน หนึ่ง ปีเต็มๆ บวกนิดหน่อย นะ อันนี้ก็ใส่อยู่นะ เห็น อุ้ย โดนไหม เห็นป่าวะ เห็นนะ ใส่อยู่ เป็นไอเทมที่ เหมือนตอนแรกก็จะไม่ค่อยได้ช่วยให้ เย็นขึ้นเท่าไหร่ แต่ก็ อย่างที่เคยบอกในรีวิวว่า มีก็ดีกว่าไม่มี นะ แต่ถ้าราคาท่านคิดว่าราคามันสูงเกินไปก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อมันก็ได้ แต่ถ้ามีแล้วมันก็โอเคถ้ามันมันช่วยได้เยอะนะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้เราแบบเย็นสบายว่าแต่ทำให้เราแบบ ฮึกเหิมอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็ไป ลองเดินถ่ายรูปจาก อ่า บี ที เอส สถานีพระโขนงเดินมา อ่อนนุชเนี่ยก็เดินถ่ายรูปมาเรื่อยเวลาประมาณสัก เที่ยงกว่าๆนะ ก็ทำให้มีแรงฮึดสู้ถ่ายรูปได้อยู่พอสมควรแล้วมันก็คนร้อนมากเลยอ่ะ ก็ดูสภาพแดดตอนนี้ เห็นแดดป่ะ ก็คือร้อนเอาเรื่องแต่พอมีไอตัวเย็นแปะหลังเลยก็ โอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรา รู้สึก อะไรเย็นสบายไปทั้งตัวทำให้เราแบบ มีกำลังใจ อธิบายไม่ถูกว่ะ นะ ต้องแต่นี่ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะบางท่านอาจจะ หลังด้านเนาะ มีหน้าด้านมีหลังด้านบางคนหลังด้านอาจจะไม่ได้ อะไรแต่นี่ก็เปิดแรงสุด แบบที่ไม่ได้ติด power bank นะถ้าติด power bank เนี่ยมันจะได้ห้าบวกใช่ไหมอันนี้เปิดเลเวลห้า โอเค แบตมันอยู่ได้ไม่นานหรอกถ้าเปิดห้าบวกอะมันได้สองชั่วโมงนิดมั้ง เออแต่นี้ก็ไม่เคยแบบใช้จน จนหมดต้องเอามาชาร์จระหว่างวันเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันร้อนขนาดนั้นนะก็ก็ควรจะหาที่สิงสถิตที่มันเย็นๆเอาอะนะ เออ อันนี้มาเล่า เล่าอ่าความรู้สึกหลังจากที่ใช้มานานหนึ่งปีปัญหาอะไรก็ ไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นประเด็น มากมาย อ่าเฟิร์มแวร์อัปเดต ก็ไม่เห็นมีอะไรมันจะอัพอะไรยังไงก็ ส่วนใหญ่ก็ manual เอาอะนะก็เลยไม่ได้ รู้สึกมีปัญหาอะไร อ่า ยังไม่มีอะไรบุบสลายนะก็ยังใช้งานอยู่ตามปกติไมค์ห่างจากปากพอสมควรจะดังหรือเปล่าเนาะ เออ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจนะก็ลองอาจจะไปลองไปดูรีวิวที่ทำเอาไว้เมื่อปีที่แล้วจะละเอียดกว่านี้นี่มันแบบ เอ่อมาบอกว่าหนึ่งปีผ่านไปสภาพเป็นยังไง นะสภาพก็ยังโอเคอยู่ เนี่ยดึงออกมาให้ดูก็ได้ อายมี จะมีเหงื่อหน่อย ก็ยังโอเคนะ เออ ก็จะมีแบบ ความสกปรกบ้าง แต่ว่า อ่ะ ก็ยัง ทำความสะอาดได้นะ ปีหนึ่งก็ยังไม่มีอะไรบุบสลาย อ่ะ เห็นว่ามีละ มันก็เป็นรอยอะนะ เออ มันก็ไม่ได้แตกอะไรอะ ในนี้มองไม่เห็นหรอกนะ เออ แต่ก็ใช้งานได้ปกติไม่ได้มี ปัญหาอะไรที่แบบ ให้กังวลใจ ถ้าคิดจะซื้อใช้ก็ไปลองดูที่ร้าน Sony Store ก็น่าจะยัง มีอยู่ แหละ เออ นะโอ้ถอดปั๊บก็รู้สึกแบบท้อเลยอะ ว่าจะใส่ก็ใส่ มือเดียวใส่ลำบากอยู่ เพราะว่าใส่เสื้อสองชั้น ก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> บอกว่ามันมีดี รู้สึกตอนนี้น่าจะถูกกว่าตอนที่ข้าพเจ้าซื้อมานะ <laughs> เปิดตัวมันห้าเก้านะ แล้วก็ ถ้าซื้อเลยก็เหลือห้าสี่ แต่ตอนก็ลอง หาดูตามร้านกัน ช่วงนี้น่าจะซื้อมาได้ใช้แน่ๆ ร้อนเหลือเกิน โอเค แชร์ประสบการณ์ประมาณนี้แหละ สวัสดีจ้า